นคือเก่า
วันหลังวันที่ 28เจอกันเด้อเด็กๆดีค่ะลูกโอ้ยกินข้าวในเด้อ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอา <laughs> นึกวันขึ้นเนี่ย
อัน พ่อเบิ่งแต่อันนี้ล่ะลูกสาวที่ว่าโอ้ยยังมาคนละจอยเอ้ย
นี่
คนละเปิดร่มเด้อ
ตั้งแต่หนูสิได้หุ่นแบบนี้ ต้องกินกิน
กินไรได้ตอนน้องไม่ใหญ่นะหมู
กินมื้อละเทื่อนะ
แต่ว่าเมื่อน่ะเพิ่นไล่อันเฮ็ดกับเขาวกับไปยายลี่น่ะเที่ยงคืนยังพากันต้มมาม่าอยู่เอาเออแม่เข้าไปว่า
ไม่ใช่เนี่ย
สวัสดีค่ะ
เพิ่นพากันกินข้าวกันอยู่
ตั้งแต่หนูจะได้หุ่นซ้ำพี่เจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะปิดไลฟ์แล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดี
สวัสดีคุณแม่บานเย็นนะคะ
คุณแม่ไปไหนบ้าง
เป็นตัวแทนแม่ๆนะคะ
<laughs>
เอาไปถ่ายใส่กัน
แม่แกเริ่มกินข้าวเด้อ แต่เมื่อเช้า
เงินกินเขาอีหลี
เนี่ยค่ะต้องเฮ็ดจังใดสิได้
น้องถ่ายน้องถ่าย
โอ้ยหนูอ้วนหนู
หุ่นนี่
น้องถ่ายกับ
อ้วนขึ้นเนี่ย อ๋อได้ค่ะ
มาไหมแม่หนิงถ่ายกับแม่
ไปจะถ่ายรูปก็เลยถ่าย
ไปแล้ว ตอนนี้ก็พ่อแล้วล่ะไว้เก็บไปใต้แต่ว่าพอที่28ก็ขาดหวังเพราะว่าลูกสิยาก
ขอบคุณค่ะ
วันนี้
ค่ะ
วันที่ 28เดี๋ยวเตรียมงานไว้แล้วเดี๋ยว
อย่าเจอกันเปิดร่มนะ
ได้ค่ะแม่
ขนของขนนู่นขนนี่
พี่แต้ว น้อง
เจ้า29 2คิว
วันนี้ใส่กางเกงเก๋บอพี่น้อง วันนี้กางเกงเก๋มากเพราะว่า
เส้นทางที่บอก
เรา มันใส่สบายดีนะคะนี่นะคะพี่แต้วสุกัญญาแล้วก็ต้าวหยองน้องต้าวหยองนะคะเราดูว่าวันนี้ต้าวหยองจะ
เดือน
โชว์ฝีมืออะไรให้พี่แต้ว ให้พี่ๆทานนะคะ เนาะแต่ดูก่อนนะคะเพราะว่าอาจจะไปพักบ้านน้องหรือสิพักบ้านแม่
แกนสิว่าไปเพราะดอก จะพักผัดไทยโคตรรู้เลยเทพแต่ไม่อยู่เลยประเทศขอนแก่นเดี๋ยวนี้สิไป
แบบว่าแบบสวยๆหน่อยไม่ต้องแบบเหมือนลูกหมาตกน้ำอ่ะ
เออ เอาบอกซื่อๆนะไปปีใดปีใดนะบ่เคยงามน้ำเขาจะเทียมบอกซื่อซะ
ถ้าในกรุงเทพก็บางงาน
เออ
ของสี่พวกเขาต้องแก้เคล็ด
แกเครียดว่า
พากันเตรียมเสื้อกันฝนรองเท้าบูทไป
แม่ เอาซื่อซะตอนนี้นะเสือกันฝนแล้วเข้าพูดไปเตรียมเรียบร้อย
เออ
พี่ใหม่ไม่ค่อยไลฟ์สดทุกคนไม่ค่อยไลฟ์สด
เตรียมแล้วหมอที่เราให้รอดก่อน
นะคะเดี๋ยวเราไปกันสิ
เออคือกันแก้เคล็ดคือกัน
ไลฟ์สดดู
คือเตรียมมาเลยเตรียมให้มันเห็นพร้อม
นะคะ ฝากติดตามความเคลื่อนไหวด้วยนะคะฝาก
ฉันเอามาเตรียมพร้อมเบิร์ด
น้องปีใหม่
เพราะว่าพี่จะเตรียมไปแต่ว่าปีนี้เนี่ยพี่ขออย่างเดียวว่าพี่น่ะบ่เอาอัน
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง นำอีกจากคนนะเด้อบ่เจอ แม่รัดแม่รัดบ่ได้เจอลูกสาวเลยอ๋อแม่บ่ได้มาแม่นบ่ค่ะ
พี่จะเสียใจเพราะว่าพ่อเพราะว่าอากาศเขามันบ่ไป
คนเยอะมากทุกคนอันนี้คนกำลังทยอยกลับแล้วนะคะ
เพราะว่า
อันนี้คนทยอยกลับหมดแล้วค่ะ
ทุกอย่างเข้าก็เหมือนชีวิตเขามา
เหลือแบบ หิวข้าว ยังไม่ได้กินข้าวแต่เช้าเลยนะคะทุกคน
เอาแล้วชีวิตข่อยตอนนี้ข่อยกับบอกว่าข่อย ปิดไม่
ทุกคนเลย
เขาปฏิเสธแล้วไปไฟที่ไหน
ปฏิเสธแล้วแม่แกเวลาแกก็หน่อยเวลาพ่อไลฟ์ปั๊บ
ก็มีนอนมีอะไรนอน
พ่อแม่ก็ไม่ได้ไป พ่อรู้สึกไหม
แล้วเนาะเวลาลูกร้องเนี่ย
ข่อยแบบ เวลาลูกไลฟ์
แม่ก็ไม่ได้ไป
เวลาลูกไลฟ์ปั๊บแม่เสียใจแม่ก็ไม่ได้ไปอย่างเงี้ย
ไม่มีรถ
เวลาพี่เข้าไปอย่างเงี้ย
ก็บอกเวลาลูกอ่านลูกก็บอกว่าไม่เป็นไรแม่รออยู่กรุงเทพก็ได้ผมมีนะผมได้ไปบ่อยอยู่
ไม่คือในกรุงเทพนะพี่สัญญาว่าจะพาไปสองงาน
ไปที่ไหนน่ะลูกก็จะไม่เว้นเดี๋ยวให้แม่พิษไปรับ
เนี่ยประเด็ ไม่คือ
ลูกอะบอกว่าอยากให้แม่พิษไปรับ
ไม่พ่อแต่ก่อนแกไม่ได้ตัดลำไส้แกก็อาการแค่ดีพ่อรู้ไหมว่างวดที่แล้วพี่ต้องประคับประคองที่ไปปิดวงอ่ะ
โอ้ยห่วงไง
ดีเขาว่าอะไรออกแล้วพี่
พี่น่ะจนแบบจนบ่ได้ว่าบ่ได้หอบแล้วกลับมาแล้วดีทุกรอบแล้วมันอยู่ใกล้โรงพยาบาลมันอยู่ไปตรงที่มา
สวัสดีน้องเตยเตรียมตัวอย่างดีวันนี้ไม่ได้เลย
ถ้าพ่อคิดว่าครึ่งทางแล้วพี่จะทำยังไง เห็นไหมก็เลยโรงพยาบาลอยู่ไหน
ไม่ได้เลยค่ะทุก
แล้วก็แห้งอยากไป
ขอบคุณค่ะเตรียมตัว
หาหลุดที่
เหมือนเวลาลูกลงเห็นไหม
แม่นิพาก็มาค่ะแม่นิพาก็มานะคะแต่ว่าหากันไม่เจอ
ไม่เป็นไรแต่พี่ก็
ขอบคุณนะคะ
ที่แรกหนูคาดหวังแค่นี้หนูไม่ได้คาดหวังหนูคิดว่า
ว้าว ว้าว อุ้ยน่ารักนี่พี่ที
เอาข้าวมาส่งลูก แล้วเราก็ลูกก็ซื้อปึ๊บไป
ขอบคุณพี่ทีนะคะพี่น่ารักจังเลย
ไม่ได้คิดว่าจะได้คุย
บ่เชื่อจะมาถ่ากันโดนวันนี้พี่
พี่ทีน่ารักพี่น่ารัก
ไม่ หนูรอนานก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ว่ามาแค่ว่า
ขอหมีได้ไหม
ที่แรกว่าเสือมา
ขอได้ไหมคะ
เอาเขาแล้วก็พาขึ้นไปเลย
วันนี้ใครใจดีให้น้องหมี
ได้ถ้าเขาถือเขา
วันนี้ใครใจดีให้น้องหมีหนูนะ
พอมาสองพ่อ
สวัสดีค่ะพี่เบลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีแม่ตุ๊สุรินทร์นะคะ
ไปนี่พูดว่า พ่อได้ถือเครื่องอ่ะ
แม่น่ารักจัง
ไม่มีเบื่อติดมานะ
พ่อแน่แล้วพ่อจำว่าได้ว่าเขาอยู่หมองไหน พ่อจำว่าได้ว่าเขาอยู่หมองไหน
พ่อไปว่าคุณแล้วกับที่ว่ามันต้องยุสั้นนี่ล่ะ
แม่แต่งตัวแล้วแต่กลัวเวลาไม่ทันอ๋อ
มันก็เบื่อวันนี้คนว่ะ
ไปบอกแล้วว่าให้เจ้า
อันนี้ก็เลื่อนเวลาแสดงนะคะ
พ่อยางออกไปก็เลยว่าพ่อไปทำอะไรมาเหนื่อยๆมันก็ไกลดีเนาะ
งานวันนี้ก็เลื่อนเวลาแสดงอะค่ะเป็นคิวสุดท้ายเลยนะคะระเบียบวาทะศิลป์ก็เลยขึ้นเครื่องกลับขอนแก่นไม่ทันนะคะ
ลูก
ก็เลยเปลี่ยน
ทำแม่ลงมาได้ไหมอีกสั้นหนึ่งอะ
ก็ เลยได้ เลื่อนไปเป็นพรุ่งนี้เช้าเดินทางกลับ
ยังไม่ได้เรียก
ขอนแก่น
เรียกยังลูก
นะคะ
เรียกเลยลูกเรียกเลย
ไม่ต้องไปเรียกข้างหน้าต้องให้เขาเห็นตัวตนเราก่อน
ไป
โอเคค่ะ
หนูบ่อยากหนูจอบมีขึ้นไฟฟ้า
อ๋อ
ไฟฟ้า
ต่อให้ฝากกัน
ปล่อยดีๆหลังลงมาน่ะ
<laughs> ต่อให้แม่นั่งด้วย มันจะหาคุย
เอาลูกไป
ดูค่ะ พี่เต้าขึ้น ไปกันค่ะ <laughs> ไปแล้วนะคะ โอ้ทุกคนอันนี้ก็น้ำหนูจะถืออะไรยังไงดี
ไม่ตอนนั้นไม่อุ้ยลูกนั่งคุยตอนนั้นเราไม่รู้ไงเราไม่รู้ใช่ไหม
ไปแล้วเดินทางแล้วนะคะ คนเริ่มทยอยกลับกันแล้วนะคะทุกคน โอ้ my god มันจะหัก <laughs> มันจะหักพะนะแม่น <laughs> แม่ผู้น้อย ไปไหนกันคะกำลังกลับค่ะกลับที่พักกลับบ้านพักกลับบ้าน แม่ติดตามมาจากบ้านต้าอุ้ยขอบคุณค่ะแม่ นี่ <laughs> เออพี่กำลังจะถามว่ารถคันนี้หรือเปล่า เป็นรถสิ
เขาไม่ไป
น้องเขียว มีเป็ดด้วย น่ารัก
เราเขาเห็นเขาเป็น
สวัสดีค่ะ เหนื่อยไหมคะ ยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลย โต๊ะคอโต๊ะเครื่องพอ
หิวข้าวมากครับคอหักแล้วครับ
น่ารัก
พ่อพี่เจ้าหิวข้าว
ถ่ายหน้าเวทีมันไม่ชัด น้าถ่ายไหมได้ไหมลูก
เขาขับรถยังรถเขาไปขับอยู่ครับ
ที่หน้าเวทีไม่ชัด
กำลังกลับนะคะ
เพื่อไปถนนใหญ่คุณลูก
แล้วก็รอตรงนี้ก็จะมา
ไปเรียนครับไปครับ เมื่อกี้เขาว่า ว่ากำลังจะ
ถ่ายรูปด้วย
อ๋อได้ค่ะแม่
ร้านที่เรา ประวัติการ
ขอบคุณค่ะ นอนบ้านน้องเต้าใช่ไหมลูกใช่ใช่ค่ะ อาจจะนอนบ้านน้องเต้าหรือว่าบ้านแม่นะคะ เพราะว่า เดี๋ยวรอ นอน รอรถนะคะ สวัสดีค่ะก่อน
เครื่องหรือเปล่า
ได้เครื่องอะไร
เนี่ยเขาเรียกเสียได้เนี่ย
ตรงนี้ไม่มีนี่
พี่ไม่ไปซื้อเสื้อผ้าเราแต่ว่า ขับออยเซเว่นหน่อยนะ
ค่อยออก
ก็
ไปนอนบ้านเต้าใช่ไหม
แต่พี่จะ เอาเสื้อมาให้พี่ตัวหนึ่งเสื้ออะไรก็ได้เสื้อมีใส่จะใส่ดีกว่าเดิม
ไม่มันมีกางเกงแบบนุ่มอยู่
ไม่ใส่ตัวนี้ก็ได้แต่ว่าขอแค่เสื้อเฉย
ใส่นอนก่อนเนาะ
เออเอา ขอแบบ free size
พ่อ
แม่
เที่ยงคืนก็ยังต้มมาม่ากันอยู่เลย
รักมารับใช่ไหมคะใช่ค่ะแม่รักมารับค่ะ น่ารัก
พาไปกินข้าวแรงเลย
แม่ใหญ่ลีน่าเป็นคนต้ม
พากินก็กินข้าวแรง
ไม่มีน้ำมีน้ำไหม
แม่รักมารับค่ะ
ใช่หรือเปล่า
เราสามารถแจ้งเขาได้ไหมว่าไม่ให้ใส่อาชีพไปเรื่อยเลย บอกว่าแต่อย่าใส่ ทางร้านเราระบุไปเขาก็ใส่
ไปลูกไป
อ๋อค่ะ
ไปลาทุกคนครับขอบคุณมาก
ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อ๋อนี่มาแล้ว อ๋อไม่ใช่
โอ้กว้างเลยเอากระเป๋ามา
อ๋อ โอ้ยพอเถอะ
ได้ลูก
อ๋อขอบคุณค่ะ
บริการเก้า
ขึ้นรถเลยค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ไปขึ้นรถมาลูก
ขึ้นรถเลยแท็กซี่ สวัสดีค่ะ โอ้เจ็บ อึ๊บ